เรื่องย่อละคร ตราบฟ้ามีตะวัน EP 9 EP 10 อาทิตย์ขับรถพาแป้งไปสั่งซื้ออุปกรณ์ เพื่อใช้ในการก่อสร้างเรือนเพาะชำที่กรุงเทพ ตามคำสั่งของคลองประทีป และที่นั่น แป้งได้พบกับโพคินและพันสอนเพื่อนสนิทของเธอ เมื่อแป้งรู้ว่าพันสอนถูกไล่ออกจากบ้าน เธอจึงขอให้อาทิตย์ไปส่งเธอและเพื่อนทั้งสอง ที่คอนโดหรูกลางกรุงของเธอ เสียงโทรศัพท์ของอาทิตย์ดังขึ้น เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมารับโทรศัพท์ คลองประทีปโทรหาอาทิตย์นั่นเอง คลองประทีปถามว่าทะเลาะอะไรกับแป้งอีก ทำไมแป้งถึงบอกว่าจะกลับเอง ทำเอาอาทิตย์งงงวยไปหมด เขาแค่เผลอหลับไปแป๊บเดียวเอง อาทิตย์พยายามแก้ตัวกับพ่อ แต่คลองประทีปก็ยังร่ายยาวไม่หยุด อาทิตย์จึงเดินเข้าไปดูในห้อง เจอแค่เพียงโพคินและพันสอนหลับอยู่ โพคินบอกว่าแป้งไปนั่งเป็นเพื่อนกับพี่อาทิตย์นี่ หรือว่าไอ้แป้งจะบุกไปบ้านพันสอน โพคินนึกขึ้นได้ พันสอนร้อนรน ทั้งสามคนจึงรีบไปที่บ้านของพันสอน หญิงสูงอายุกำลังชี้หน้าด่าแป้งอยู่ เธอไล่ให้แป้งกลับไป ไม่งั้นเธอจะแจ้งตำรวจมาจับ หญิงสูงอายุคนนี้เธอคือแม่บุญธรรมของพันสอน เธอรับพันสอนมาจากบ้านเด็กกำพร้ามาเลี้ยง แต่ทว่าเธอไม่เคยได้ให้ความรักกับพันสอนเลย มีแต่โขกสับใช้งานมากกว่า เธอได้ไล่พันสอนออกจากบ้าน เพราะกลัวพันสอนจะมาเอาสมบัติที่มีของเธอ สมบัติอะไรกันป้า แป้งพูด เพราะเธอรู้ว่าเพื่อนของเธอขยัน และหาเงินได้มากกว่านี้ ทำเอาหญิงสูงวัยด่าเธอไม่หยุด จนเธอท้าต่อยกับหญิงสูงวัยนั้น อาทิตย์เข้ามาห้ามไว้ ดีที่แป้งเชื่อเขา แป้งเจ็บใจแทนเพื่อนที่ครอบครัวนี้ทำกับเพื่อนของเธอเหมือนไม่ใช่คน พันสอนร้องไห้ออกมาจากความเจ็บปวดที่เธอได้รับมาตลอดระยะเวลา 20 ปีที่อยู่บ้านหลังนี้ โพคินได้แต่กอดปลอบเพื่อนรักและร้องไห้ตาม ทำเอาแป้งน้ำตาคลอตามเช่นกัน และทำเอาอาทิตย์ถอนหายใจเฮือก จริงๆ เขาไม่อยากเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้เลย แต่เขาก็ไม่อาจปฏิเสธได้ เขาหันไปพูดกับหญิงสูงวัยว่า พวกคุณเตรียมทนายไว้เลย พันสอนจะออกไปจากบ้านของพวกคุณก็ได้ แต่พวกคุณไม่ได้เลี้ยงเธอในฐานะลูก ดังนั้นพวกคุณไม่มีบุญคุณต่อเธอ เธอสามารถแจ้งความจับพวกคุณได้ อาทิตย์พูดจบ เขาดึงมือแป้งเดินกลับไปขึ้นรถ โพคินและพันสอนเดินตามไป คืนนี้ทั้งสี่คนต้องนอนที่คอนโดของแป้ง โพคินขอตัวออกไปซื้อของใช้ส่วนตัว พันสอนจึงไปเป็นเพื่อน เพราะโพคินไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ทำให้แป้งต้องอยู่กับอาทิตย์เพียงสองคน อาทิตย์จ้องมองแป้งที่กำลังทำอาหารอยู่ จนแป้งรู้สึกประหม่า เธอมันยายตัวร้าย ฉันรู้จักเธอดี อาทิตย์พูดขึ้น แป้งวางมีดหั่นผัก ดูอาทิตย์ที่ภายนอกแสนดี แต่จริงๆแล้ว เขามีจิตใจที่คับแคบ มองไม่เห็นความดีของใครเลย อาทิตย์เดินเข้ามาประชิดตัวแป้ง พี่อาทิตย์อย่าเข้ามานะ แป้งรู้สึกกลัวเขา อาทิตย์ที่เห็นอย่างนั้น เขาจึงใช้แขนทั้งสองข้างของเขากักตัวเธอไว้ แป้งใจเต้นรัวๆ อาทิตย์จ้องมองเข้าไปที่ตาของเธอ นี่เธอยังคิดอะไรกับฉันอยู่ใช่ไหม อาทิตย์พูด ทำเอาแป้งตะกุกตะกัก และรีบปฏิเสธ แป้งเปล่า แป้งไม่มีวันที่จะรักพี่ แป้งไม่รู้ว่าเมื่อก่อนทำแบบนั้นได้อย่างไร แป้งนึกถึงอดีตที่เธอเคยทำไว้กับอาทิตย์ ทำเอาเธอน้ำตาคลอ รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป จำคำของตัวเองไว้ให้ดี อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันทำตามคำสั่งของพ่อเท่านั้น ไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับเธอเลย อาทิตย์พูดพร้อมกับพาตัวเองเดินออกไปนั่งที่โซฟา อยู่กันคนละฟากฟ้าเลยยิ่งดี แป้งพูดออกมาเบาๆ รุ่งขึ้น ทั้งคู่จึงพากันกลับไร่ ทับทิมยืนรอลูกชายอยู่หน้าบ้านด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นรถของอาทิตย์วิ่งเข้ามาบริเวณบ้าน ทำให้เธอยิ้มออกมาได้ ไปไหนมาลูก ทำไมไม่กลับบ้าน ยายแป้งทำอะไรลูกหรือเปล่า ทับทิมถามลูกชาย ไปซื้ออุปกรณ์ค่ะ พอดีมีเรื่องวุ่นๆนิดหน่อย เราเลยค้างที่คอนโดของแป้ง แป้งอธิบาย ฉันไม่ได้ถามเธอ นี่นอนค้างด้วยกันเหรอ ทับทิมตกใจ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่ ยายแป้งไปก่อเรื่องมานิดหน่อยนะครับ ผมเห็นว่ามันดึกแล้ว เลยค้างที่คอนโดยายแป้งซะเลย แต่ไม่ได้ค้างกันสองคนนะครับแม่ มีเพื่อนของยายแป้งด้วย ถ้าค้างกันแค่สองคน ให้ตาย ผมก็ไม่ยอมค้างกับยายนั่นหรอกนะครับแม่ แม่ก็รู้ อาทิตย์ล่ายยาวจนทับทิมหายห่วง คลองประทีปเข้ามาถามแป้งเรื่องซื้ออุปกรณ์ เธอบอกว่าสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทางร้านจะเอามาส่ง เพราะลำพังรถของอาทิตย์ก็ขนมาไม่หมด คลองประทีปถามต่อ พี่อาทิตย์ทำอะไรหนูแป้งหรือเปล่า พ่อครับ มีแต่หลานพ่อต่างหากที่จะมาทำผม ทำเอาคลองประทีปยิ้มล่า เขาแค่แหย่ลูกชายเล่นเท่านั้น และแป้งเองก็รู้ถึงนิสัยใจคอของคลองประทีปดี อาทิตย์ไล่ให้สามหนุ่มมาช่วยงานแป้ง ทำเอาแป้งแปลกใจ เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ยอมท่าเดียว แต่หากอาทิตย์ไม่ยอม เขาก็ต้องมาช่วยงานเธอแทน เขาก็เลยต้องจำยอม ทำให้เธอไม่ได้พบอาทิตย์เลยตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพ อยู่ๆ เธอก็คิดถึงเขาขึ้นมา เธอนึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน แม้จะเป็นเวลาระยะสั้นๆ แต่ทำให้เธอและเขาได้คุยกันมากขึ้น แต่เมื่อกลับไล่ สถานการณ์กลับกลายเป็นเหมือนเดิม กลายเป็นห่างเหินมากขึ้นไปอีก ความผิดที่เธอเคยทำ ชาตินี้ อาทิตย์คงไม่ให้อภัยเธอแน่ๆ จริงๆ แล้ว แม้อาทิตย์จะไม่ได้ปรากฏตัวให้แป้งเห็นเลย แต่เขาแอบดูแป้งอยู่ห่างๆตลอด เพราะเขาต้องการจะจับผิดแป้งนั่นเอง เขาอยากพิสูจน์ให้คลองประทีปได้เห็นว่า แป้งไม่ได้เปลี่ยนไป และเขาคิดถูกที่ไม่เชื่อผู้หญิงร้ายกาจแบบแป้ง แป้งเดินเข้ามาในบ้านหลังใหญ่เพื่อมาหาคลองประทีป แต่ทับทิมบอกว่าคลองประทีปไม่อยู่ ไปงานเลี้ยงกับอาทิตย์ แป้งจึงขอทานข้าวที่นี่ ทับทิมอนุญาต เธอสั่งให้มะปรางตั้งโต๊ะอาหาร เธอนั่งทานข้าวกับแป้ง และพยายามพูดถึงความสัมพันธ์ของหลิง กับอาทิตย์ให้แป้งฟัง แต่แป้งก็ไม่ได้ให้ความสนใจ ทำเอาทับทิมแปลกใจอีกครั้ง หรือว่าแป้งจะไม่ได้สนใจในตัวของอาทิตย์แล้ว เธอจึงเปลี่ยนเรื่องคุย เธอถามเรื่องเรือนเพาะชำว่าไปถึงไหนแล้ว เธออยากจะทดสอบความรู้ความสามารถของแป้ง และอยากรู้ว่าแป้งจริงจังกับเรื่องที่ทำแค่ไหน ทั้งคู่คุยกันอยู่สักพัก ทำให้แป้งได้รู้ว่าทับทิมมีความรู้เรื่องนี้มากพอสมควร และทำให้ทับทิมเห็นถึงความตั้งใจของแป้งเช่นกัน คลองประทีปและอาทิตย์กลับจากงานเลี้ยงพอดี ภาพที่เห็นทำให้เขายิ้มออกมาได้ ภรรยาสุดที่รักและหลานรักนั่งทานข้าวด้วยกัน อาทิตย์ก็แปลกใจกับภาพที่เกิดขึ้น คลองประทีปขอทานข้าวด้วย เพราะอาหารที่งานเลี้ยงไม่ถูกปาก ไม่เหมือนฝีมือภรรยาของเขา ทำเอาทับทิมเขิน นนท์เพื่อนสนิทของอาทิตย์มาหาเขาที่ไร่ทำให้นนท์ได้เจอกับแป้ง ทั้งคู่พูดคุยกันอยู่พักใหญ่ จึงทำให้นนท์รู้ว่าแป้งกำลังทำโรงเรือนเพาะชำ นนท์จึงอาสาช่วยแป้ง อาทิตย์ที่มาเห็นทั้งคู่คุยกันอย่างสนิทสนม ก็ทำท่าไม่พอใจ เขาเรียกนนท์เข้าไปคุย ไม่ให้นนท์ไปยุ่งกับแป้ง เพราะแป้งเป็นคนที่ร้ายกาจและเขาเกลียดแป้ง แต่นนท์ไม่เห็นด้วย ทำให้อาทิตย์โมโห และบอกว่าจะเลิกคบกับนนท์ถ้านนท์ยังไม่เลิกยุ่งกับแป้ง นนท์แย้งว่า อาทิตย์คบกับหลิง นนท์ยังไม่เลิกคบกับอาทิตย์เลย ในอดีตสมัยเรียนมหาวิทยาลัย นนท์กับอาทิตย์หลงรักผู้หญิงคนเดียวกัน นั่นก็คือ หลิงเพื่อนในกลุ่ม หลิงเลือกคบกับอาทิตย์ทำให้นนท์ต้องตัดใจ และเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม นนท์เข้าออกไร่แสงตะวันบ่อยขึ้น เพราะเขารับปากกับแป้งแล้วว่าจะช่วย เขาก็มาช่วยแป้ง อาทิตย์แสดงอาการหึงหวงออกมาบ่อยครั้งเช่นกัน แต่เขาเองนั้นไม่รู้ตัว อาทิตย์ทำอะไรไม่ได้ เขาเลยมาบอกคลองประทีป แต่คลองประทีปบอกว่า ดีแล้ว ถ้าแป้งมีแฟน แป้งจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับอาทิตย์อีก คลองประทีปสังเกตเห็นอาการที่แสดงออกมาของลูกชาย ทำให้เขาแอบยิ้มออกมา ในขณะที่อาทิตย์ร้อนรน เมื่อนนท์กลับไป อาทิตย์ถึงสงบลงได้ คลองประทีปเข้ามาหาลูกชายในห้อง อาทิตย์ถามถึงผลตรวจสุขภาพประจำปีของผู้เป็นพ่อ ไม่รู้ก็ไม่ป่วย ไม่น่าไปตรวจเลย คลองประทีปพูดเพราะเขามีความดันสูง และมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง แกห้ามบ่นพ่อนะ เพราะแม่แกบ่นพ่อมาเยอะแล้ว จนพ่อหูชาหมดแล้วเนี่ย ครับพ่อ ผมไม่พูดก็ได้ ให้แม่บ่นพ่อคนเดียวเลย ทั้งสองพ่อลูกหัวเราะพร้อมกัน บ้านเรามีความสุขมากเลยเนาะอาทิตย์ว่าไหม ไม่เหมือนบางคนที่แค่ตัวคนเดียว คลองประทีปพูดพร้อมกับมองไปที่บ้านคนงานของแป้ง พ่อจะพูดให้ผมสงสารหลานของพ่อเหรอครับ ผมไม่สงสารคนแบบนั้นหรอก ถ้าทำตัวดีกว่านี้ คงไม่เหลือตัวคนเดียว อาทิตย์เปลี่ยนอารมณ์ เขารู้ดีว่าพ่อของเขาเป็นคนใจดี ขี้สงสาร เห็นอกเห็นใจคนอื่น แต่คนแบบยายแป้ง เขาทำใจสงสารไม่ได้จริงๆ พ่อเห็นด้วย หนูแป้งต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอื่นให้ได้ พ่อจะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจความเจ็บปวดที่หนูแป้งเคยพบเจอมา คลองประทีปพูด ไม่เห็นจะน่าสงสารตรงไหน อาทิตย์คิดในใจ และหยิบแฟ้มเอกสารขึ้นมาดู แสดงให้ผู้เป็นพ่อ รู้ว่าเขาไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้ พ่อเข้ามาหาผม มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ อาทิตย์วางแฟ้มเอกสารลง พ่ออยากจะมาขอให้อาทิตย์รักแป้งแบบน้องสาวได้ไหม สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังดี คลองประทีปถามลูกชาย อาทิตย์ทำหน้างง พ่อกับแม่จะต้องไปดูงานที่ต่างประเทศ คลองประทีปอธิบาย สมาคมผู้ประกอบการรายใหญ่ มีนโยบายไปศึกษาดูงานต่างประเทศปีละครั้ง เพื่อกลับมาพัฒนาธุรกิจของตนเอง ครั้งนี้ คลองประทีปไม่ให้อาทิตย์ไปด้วย เพราะให้อาทิตย์ดูแลงานที่ไร่แทนเขา จะมีคณะทัวร์มาเที่ยวที่ไร่แสงตะวัน ตอนที่คลองประทีปไปต่างประเทศพอดี เขาจึงต้องฝากอาทิตย์ให้ดูแลแป้งด้วย อาทิตย์รับปากพ่อส่งไป เพราะเขาไม่ชอบแป้ง เขาจะใช้โอกาสนี้อยู่ให้ห่างจากเธอ หรือเขาควรจะกลั่นแกล้งเธอดี อาทิตย์คิดหาวิธีกลั่นแกล้งแป้งต่างๆนานา แต่อีกใจเขาก็กลัวแป้งจะฟ้องคลองประทีป ตัวเขาเองก็ไม่อยากทำให้พ่อของเขาไม่สบายใจ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ